สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ <coughs> กลับมาแบบเสียงแหบๆเลยนะ คืออากาศปาจีนมันเปลี่ยนแปลงบ่อยอะเปลี่ยนแปลงบ่อยจนแบบ ไม่หรอกก็คือว่าเหมือนตอนแรกมันก็ร้อนๆก่อน แล้วคราวนี้มันก็เย็นแบบเย็นไวอะคอแห้งเลย ไม่รู้เป็นโควิดหรือยัง <laughs> วันนี้นะก็คลิปที่4ใช่ปะวะใช่คลิปที่4วันนี้ก็เลยใส่สีแดงแบบนี้นะ <coughs> ให้ทายว่าวันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาแต่งเล่นๆวันคริสต์มาสนะ แบบลองแต่งหน้าเล่นๆ ลองใช้อะไรเล่นๆ นี่ วันนี้เลิกฝึกงานก็ไปหาซื้อนี่มาที่ CJ แล้วก็อันนี้น่ารักมาก ที่ CJ Supermarket ปากแห้งมากเลยอะขอทาไอ้นี่ก่อน บาล์มบำรุง <coughs> โควิดก็จะระบาดอีกแล้วอะเสียงน่าเกลียดมากเลยเพื่อนๆได้ยินโอเคปะ <coughs> จะพยายามพูดให้เพื่อนๆรู้เรื่อง วันนี้เราก็จะมีแกะกล่องหนึ่งอย่างที่เราสั่งมาเป็นเครื่องสำอางแต่งหน้าเนี่ยแหละ แบบอุ้ยเห็นตะกร้าผ้าน่าเกลียดมาก เป็นเครื่องสำอางที่เราสั่งมา เพื่อเอามาลองแต่งโดยเฉพาะ เด็กหออะ background มันจะอุบาทว์เลยนะเพื่อนๆ <coughs> อยู่ไม่ค่อยจะเก็บ เดี๋ยวแกะกล่องก่อน มาลุ้นกันว่ามันคืออะไร เพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนจะต้องแบบ ว้าว เกินไปปะ นี่ได้แล้ว อะไรเอ่ย ฟุบฟุบเรายังไม่ให้เพื่อนเห็น เราแกะก่อน <coughs> อุ้ยใช้กรรไกรแกะ ติดมือหมด ข้างหลังดูเลอะเทอะสกปรกมากเลย ก็วันศุกร์นี้ก็25แล้วใช่ไหม25ก็วันคริสต์มาสแหละ ก็แบบอยากทำคลิปต่อ ก็เลยตั้งใจแบบไปหาซื้ออันนี้มา อันนี้มา แล้วก็อันนี้ เราแกะก่อน <coughs> แบบอยากหาอะไรทำอะเนาะ มาอัดคลิปตัวเองแต่งหน้าเบาๆ แต่งหน้าเล่นวันคริสต์มาส แต่ก็ไม่ได้แต่งเก๋ขนาดนั้นนะเพื่อนเอ้ยแต่งเก่งแบบนั้น แบบเอาสไตล์ของเราเองของตัวมิ้นเอง ก็แต่งธรรมดาแบบอยากแต่งตรงไหน อย่างเงี้ยตอนแรกอะนัดกับเพื่อนไว้อีกคนนึงแต่มันกลับบ้าน จะแต่งตลกตลกแบบเน้นฮาเน้นฮา อันนี้เน้นฮาได้แหละอยู่คนเดียวหาไม่ออก เสียงก็ไม่ออก <coughs> โอ้ยแกะยากจัง เราไปแกะอันนี้ก่อน
แกะเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเฮ้ย ภูมิใจนำเสนอ แทนแทนแทน โอ้ my god เป็น <coughs> รองพื้นของ Jovina Cosmetics อันนี้คือซื้อมาลอง ความอยากเสียตังค์ล้วนๆ ไม่หรอกแบบ เผอิญเป็นสิวไง มีรอยสิวเงี้ย เวลาแต่งหน้าอยากให้มันปกปิด ก็เลยซื้อมาลอง ปกติใช้ครีมซองเซเว่นแต่งหน้านะเพื่อนๆ ใช้ตัวนี้ ครีมซองกับตัวนี้แต่งหน้า มันจะได้แบบบางเบา วันไหนที่แบบไม่อยากปกปิดหรือไม่อยากปิดรอยไม่ได้แบบอะไรเงี้ย ก็จะใช้ครีมซองตัวนี้ ในการ ลง แต่ <coughs> วันนี้คืออยากให้มันปกปิดสวยเนียนกริบ ก็เลยลองแบรนด์นี้ คืออาทิตย์ที่แล้วอะดูคลิปวิดีโอของพี่แก้มกี้ทั้งอาทิตย์เลย มันอินไปกับเขา แต่ฟองน้ำอะคอลเลกชันใหม่ของคริสต์มาสอะ น่ารักมาก แบบฟองน้ำสปอนมันจะเป็นสีออก แดงๆคริสต์มาส สงสารเสียงตัวเองมาก <coughs> เพื่อนๆอาจจะบอกว่ารอหายก่อนไม่ค่อยมาอัดคลิป <laughs> ไม่เป็นไรเราจะอัดเลย อันนี้01เบอร์01นะเพื่อนๆมือเรามุ้ยมันไม่โฟกัสอะ โฟกัสหน้า นี่ อันนี้ซื้อไซส์เล็กมานะเพื่อนๆ งบนักศึกษา แบบนักศึกษาอะไรเงี้ย ซื้อเบอร์1มาของมิ้นซื้อเบอร์1มา งบ นักศึกษา 15 ml 490 บาท ส่งฟรี EMS แล้วก็ ฟองน้ำสปอนรุ่นเก่า 350 บาท ส่งฟรี EMS ทั้งคู่เลย นี่ อันนี้ NO มันไม่ค่อยเห็นอะไม่ค่อยแบบ ไม่โฟกัส โฟกัสหน้า โอเค เดี๋ยวลองใช้ ตื่นเต้น <coughs> เฮ้ย อันนี้เขาเก๋อะ ลองกัน เก็บกล่องไว้ก่อน เป็นคนชอบใช้ซื้ออะไรมาแล้วชอบเก็บกล่องไว้ไม่ทิ้ง <coughs> โอ้ยสงสารตัวเองมาก หนังยางเราก็เป็นธีมคริสต์มาสนะเพื่อนๆ จะเห็นไหมล่ะ เขาบอกว่า อันนี้เก็บไว้ใส่เศษตังค์ สวยใช้ประโยชน์ต่อได้ โอ้ ฟองน้ำนิ่มมาก นิ่มนิ่มนิ่มเนื้อละเอียด จะไปจุ่มน้ำก่อน ก่อนแต่งค่อยไปจุ่มน้ำ เดี๋ยวเราไปจุ่มน้ำก่อนนะเพื่อนๆ ห้องน้ำหอมันต้องเดินไป รอแป๊บนึง
เมื่อกี้เอาไปจุ่มน้ำมาแล้วนะเพื่อนๆแล้วมันใหญ่ขึ้น แต่ดูรีวิวอะเขาบอกว่าฟองน้ำอะมันจะใหญ่ใหญ่ขึ้นอะแบบมันจะใหญ่ขึ้นเยอะเลยอันนี้ไม่ได้ดูให้มาตอนเขาแถมอันนี้ให้ด้วยนะเพื่อนๆเก๋มากชอบแบบเวลาวางเราเก็บไม่ต้องเลอะไงไม่ต้องใส่กล่องแต่มันใหญ่ขึ้นมากจริงๆใหญ่ขึ้นมาแบบใหญ่อะฟองน้ำใหญ่นุ่มเนื้อละเอียด very good I love เลย มาเดี๋ยวเราจะลองแต่งเลย <coughs> อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะเพื่อนเพราะว่ารุ่นเก่าสูตรเก่ามันจะเป็นฝาดำอันนี้สูตรใหม่มันจะบางเบากว่าเดิมแล้วก็ปกปิดได้ดีกว่าเดิมนะอันนี้ไม่ลงบำรุงอะไรนะเพราะว่าตอนนี้ที่มันแต่งอยู่อะมัน จะ3 ทุ่มแล้ว แต่งแล้วนอนแบบแต่งเล่นทำคลิปต่อเนื่องให้เพื่อนๆดูกัน <coughs> ลงเลยแล้วกัน ประเดิม เอ๊ะ ขวดดูดีมาก ขวดดูดีเวอร์490 บาท คุ้มนะ เพราะว่านี่สำหรับเนี่ยคือไซส์เนี้ยเหมาะเพราะว่าไม่ได้แต่งหน้าเก่งไม่ได้แต่งหน้าบ่อยแบบไปเรียนบางทีก็คือทากันแดดตัวเดียวโป๊ะแป้งเขียนคิ้วทาลิปมันจบออกเลย คือ แบบ คงใช้ได้หลายเดือนอยู่อะแต่เป็นคนติดครีมอยู่โอ้ยฝาเขาก็มีครีมมีอะไรกันกระแทกนะกันครีมทะลุทะลักแต่งครับพี่ อ้าวไม่ออกบีบไม่ออกนะ เอ้าบีบไม่ออกอะ หรือมันต้องทำยังไงก่อน ไม่คนไม่เคยใช้เว้ย อายจุง อาจจะได้ยินเสียงข้างๆห้องห้องอื่นนะเพื่อนๆเพราะว่ามันอาทิตย์นี้เปิดเทอมแล้วไง ทำไมเป็นงี้อ่ะ อะไรวะ มันเป็นอย่าง อ๋อมันต้องหมุนมันต้องหมุนอย่างนี้เพื่อนๆใช่หรือเปล่า มันนานแล้วนะตรงเนี้ย แค่แต่งแล้วเนี่ยขออนุญาตเปิดฝา ไม่ไหวแล้ว แต่เนื้อเขาแบบเหลวๆเป็นน้ำเหมือนเซรั่ม ไม่มีกลิ่นแล้วเราจะใช้เลยฟองน้ำก็คือใหญ่นุ่มมากเลยชอบ อันนี้จะใช้น้อยๆก่อน อันนี้ของมิ้นใช้เบอร์1นะเพื่อนๆมันจะเป็นคนติดผิว โทนสีแบบ เอเชียเลย มันจะแบบเก้งๆกังๆหน่อยนะเพื่อน เพราะว่ามือใหม่หัดแต่ง <coughs> แต่มันเนียนมากเลยอะ ผม ฟองน้ำคือใหญ่แบบใหญ่จุใจมากเลยอะ <coughs> ฟองน้ำของพี่เขา I love ตอนนี้เราลงแค่ครึ่งหน้าฝั่งนี้นะเพื่อนๆ <coughs> ผิวหน้าเนียนมาก แล้วก็คือซึมแห้งเลย Very good <coughs> ปั๊มออกเฉยทีเนี่ยขออนุญาตทานี้ติดแบบนี้อะ ใช้ครีมเพิ่มไปป่ะ ถ้าเราลงหนาๆมันก็จะได้ปกปิดนะเพื่อนๆเอาผิวหน้าก็คือดีมากแต่มันไม่หนักหน้าเลย แล้วหน้าคือเนียนดีมากเลย หน้าเนียนดีผ่อง โอ้ยได้รองพื้นรับปริญญาแหละ ตัวนี้แหละ อะไรเนี่ยโหก็เทปติดกันหน้าเลยเพื่อนๆอ้าวหายไปแล้ว อุ้ยน่าจิกมากชอบ คือฟองน้ำมันนุ่มไปกับหน้ามากไม่บาดหน้าเลยอะแบบถูได้อะแต่ไม่ควรถูนะเพื่อนๆดูขนมันจะเปิดกว้าง โหดีมากแบบ เบลอรูขุมขน แล้วก็บางเบาไม่หนักหน้า ดีมากนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ปั๊มมันออกแล้วนะเพื่อน มันออกมาจึ๊กนึงเหมือนมันเพิ่งเริ่มทำงาน คอก็คือเนียนไปด้วย เจ๋งเวอร์ <coughs> ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ เหมาะกับคนแพ้ง่าย อันนี้ confirm คือแบบมันบางเบามากเลยอะ จามไปหนึ่งที พอ เอ้าปิดฝาก็ไม่เป็นอีก อ่ะพอแล้วก็ลง ฉันมีอะไรเนี่ย ไม่มีที่ปัดแก้มสีแดงอ่ะใช้สีอื่นแล้วกันขอลงแป้งก่อน ใช้แป้งปุ่มเส้นธรรมดา อุ๊ยแป้งหก เฮ้ยเลอะเทอะไปหมดแล้ว นี่เราจะแต่งแบบโทนชมพูชมพูหวานหวาน แพ้อากาศเลยเหมือนคนเป็นโรคอะเนาะเหมือนคนเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย พอ พอเสร็จแล้วเราไปแต่งตากัน
มาแต่งตา <coughs> แต่งตาวันนี้ก็ใช้พาเลตตาง่ายๆเลย ของยูสตาร์ในเซเว่นมีขาย <coughs> น่าสงสารอะในเซเว่นมีขายนะเพื่อนๆ แต่งตาจะใช้สีอ่อนลงพื้น สีอ่อน แต่งบ้านๆสไตล์เด็กหอนะ เด็กหอพาแต่งหน้าวันคริสต์มาสค่ะ เสียงทุเรศมากเลยอะ ออกตาก็จะแบบชมพู นิดๆ ได้อยู่ เพื่อนและปาจีนหนาวมาก ต่ำสุดของวันนี้จะอยู่ที่ 17 องศา ตอนตี 3 ตี 4 ตอนนี้อยู่ประมาณ 23 องศา หนาวมาก <coughs> แล้วคือต้องไปอาบน้ำ ที่บังคับไปอาบน้ำ ตัวเขียว เสียงข้างห้องดังเลยนะเพื่อนๆ เด็กหอเนาะมันอยู่ส่วนรวม ก็เสียงดังหน่อย ตรงนี้ก็ได้ปะ พอแล้วก็จะใช้สีนี้จะเป็น shimmer shimmer โอเคแต่งสีที่สองแล้วแบบตรงตาก็พัดบ้างให้มันเป็นบล็อกตา เสียงมันจะต้องดังมากๆแน่เลยในกล้องอะ เพื่อนฟังรู้เรื่องถ้าคลิปนี้เพื่อนฟังไม่รู้เรื่องโอ้คนพูดก็ไม่รู้เรื่องถ้าคลิปนี้เพื่อนฟังไม่รู้เรื่องขอโทษจริงๆที่ฟังไม่รู้เรื่อง โอเคอ่อนๆออก อ่อนๆธรรมชาติธรรมชาติ เปลือกตาก็พอดูมีสีสันขึ้นมาหน่อย รู้สึกว่าข้างนี้มันจะอ่อนกว่าข้างขวา ข้างนี้เพิ่มหน่อย ได้แล้วมั้ง <coughs> ตาประมาณนี้พอ แล้วก็ปัดแก้มเป็นไงเป็นการแต่งหน้าที่ไวมาก <coughs> ปัดแก้มก็ใช้ palette เดิม palette mini เป็นสีนี้แทนเป็นของยูสตาร์คือที่ซื้อ palette เนี่ยเพราะว่ามันตลับเล็กมันพกพาง่ายเวลากลับบ้านอะไรเงี้ยก็ใช้ palette เดียว ดี สีชมพูตุนๆ ต้องยิ้มหวานๆเวลาปัดแก้มยิ้มหวานๆ <laughs> เหมือนคนบ้าไหม แก้มแบบชมพูอ่อนเรื่อยๆเรื่อยๆ พอแล้ว แก้มอ่อนมาก แต่ไม่เป็นไรเราแบบธรรมชาติ <coughs> เติมไฮไลท์หน่อย เอาอันนี้มาเป็นไฮไลท์ ก็แล้ว แล้วก็เขียนคิ้วเติมเขียนคิ้ว ขอปัดขนคิ้วก่อน เป็นของเคที่ดอ เขียนคิ้วก่อนปัดไว้แล้วเดี๋ยวค่อยๆเขียน ปัดคิ้วแบบฝุ่นพอ ตั้งใจแต่งหน้าไปเลยนะเพื่อนเลยไม่ได้คุยตั้งใจเกิน อ๋อเนาะคิ้วมาแล้ว โห พอคิ้วมาทุกอย่างเริ่มเป๊ะเริ่มดูทางการ ขออนุญาตใช้ทิชชู่ โอเคคิ้วพอแล้วมั้ง กันคิ้วไม่เป็นนะ คิ้วเสร็จก็ มีขนตาหน่อยเอาผิดด้าน มีขนตา อุ้ย แล้วก็ปัด เอาเบาๆธรรมชาติ ไม่ให้เบาว่ามันมี ขนตา พูดอะไรในลำคอเบาๆ อู้ตาหวาน ตาเป็นก้อนไปเลย ทาลิปมันอีกรอบหนึ่ง ลิปมันตัวเดียวก็พอละมั้ง ไม่ต้องเติมต่อ ลิปมันเป็นของรุ่นลิซ่านะเพื่อนๆซื้อตามลิซ่า อุ้ยมันดูเยอะไปปะเนี่ยไม่ค่อยแต่งนะแค่นี้ละกันพอ แก้มมันเบาไปไหม ขอเพิ่มแก้มอีกนิดนึง แต่งมากๆเริ่มเหมือนไปเล่นลิเกแล้วเนี่ย ไปเล่นงิ้วสิไปเล่นงิ้ว พอแต่งเยอะไปแล้วเนี่ย เกิน ขอหนีบซ้ำหน่อย
เสร็จแล้ว วันนี้เราก็มีพวก <coughs> ไม่ทำผมแล้วกันวันนี้ขอเป็น อุ้ยขยะทิ้งมาวันนี้ขอเป็นสาวผมตรง พอแต่งหน้าเสร็จก็ถึงเวลาเตรียมตัวเช็ดหน้าอาบน้ำหนาว ติดกิ๊บกัน นี่ Merry Christmas อุ้ยอะไรเนี่ย
กวางเรนเดียร์มาแล้วค่ะ <coughs> เสียงคือทุเรศมากนะ เสียงกวาง ก็วันนี้ก็มิ้นก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ดูจนจบคลิปนี้นะ นี่ก็เป็นคลิปที่ 4 ที่แบบพยายามแบบที่จะทำอะไรออกมาให้เพื่อนๆดูแบบอยากต่อเนื่อง ไม่อยากแบบให้มันขาดตอนหรือว่าอะไรนะ ก็คลิปหน้าคลิปที่ 5 จะเป็นอะไรมาดูกัน แล้วก็ขออภัยเสียงที่แหบแห้งแบบนี้ด้วยนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูจนจบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ให้เราด้วย แล้วก็กด Subscribe กดติดตามเราหน่อยนะ หรือว่ากดดูจนจบคลิปก็ดีใจแล้ว <laughs> นะเพื่อนๆ แล้วก็คริสต์มาสนี้นะ วันศุกร์นี้ คริสต์มาสนี้ปีใหม่นี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะ มีความสุข พี่ๆน้องๆทุกคนนะ มีความสุขในปีใหม่ แล้วก็เราจะฝ่าฟันโควิดระลอกนี้ไปด้วยกัน อันตรายมากนะทุกคน ไปไหนมาไหนอย่าลืมปิดแมส ใส่แมสด้วยนะ ใส่แมสไปไหนมาไหนด้วยนะเพื่อน แล้วก็แอลกอฮอล์ต้องฉีดมือล้างมือบ่อยๆ เราอย่าละเลย แล้วก็อย่าประมาท คือเราเคยทำยังไงก็ทำมาตลอดนะเพื่อน แบบเพื่อ save นี่ยังแบบติดหรือยังวะ กูติดหรือยัง ไปแล้วเพื่อนๆ ลืมอะไรปะ ไม่ได้ลืมอะไรเลย ขอโชว์หน่อยไหมคะ Merry Christmas ทุกคนค่ะ เดี๋ยวว่างๆจะมาแต่งหน้าแต่งตัวเล่น แล้วก็อยากทำอีกคลิปหนึ่งคือคลิปพากิน เพราะว่าชอบกิน แล้วก็คลิปทำขนม อยากทำ แล้วฝากติดตามด้วยนะว่ามันจะเป็นคลิปที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ถึง 100 ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย